สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมและกลับมากับ zelfie อีกครั้งครับผม ซึ่งนะฮะวันนี้ครับผมจะทำโปเกมอน GO ครับผมเป็น day 1 นะครับกับ Pokemon Go ครับ แล้วก็ภารกิจที่ผมได้รับในวันนี้นะฮะจะเป็นการที่ไปที่นิวยอร์ก Time Square นะครับผมไปจับโปเกมอนที่นั่นครับผม ซึ่งเขาเชื่อกันว่าที่นั่นนะฮะมีโปเกมอนที่ rare ที่สุดในเกมอยู่นะครับ ที่ชื่อว่ามิวกับมิวทูนะครับผมรู้สึกว่ามีคนจับมาได้ประมาณแบบ 2-3 คนแล้วนะฮะที่ Time Square นะครับผมในวันนี้ผมจะขับรถไปครับผมไปกลับ 8 ชั่วโมงครับผมเพื่อไปจับมิวทูแล้วก็ต้องจับให้ได้ด้วยประเด็น ถ้าเกิดไม่ได้เสียเที่ยวเลยเนี่ย โอเคครับผมยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมกับช่องนี้ครับ ช่อง zelfie ครับกับ Pokemon Go นะครับผมทำ day 1 day 2 ไปเรื่อยนะแต่ละภารกิจเนี่ยครับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยครับผม แล้วยังไงไปดูกันเลยฮะไป เอาพูดว่าอะไรวะ
อ่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้แล้วนะครับผม ซึ่งเราจะเดินไปที่Time Square นะฮะเพื่อไปหามิวทูนะครับผมว่ามันจะมีหรือเปล่าครับ นี่ครับผมโปเกมอนครับพร้อมหรือเปล่า ไปกันเลยมีGoPro ด้วย let's go เฮ้ยนี่ถึงแบบตรงใกล้ๆ Time Square แล้วแต่เดี๋ยวเดินไปตรงแบบใจกลางแบบเน้นๆเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับผม อีกนิดนึงนิดนึง ตอนนี้มีแต่แบบยังไม่เจอโปเกมอนเลยเจอพวกแบบ PokéStop อะรู้จัก PokéStop ปะ PokéStop คือแบบ checkpoint ว่างั้นเถอะใช่ปะเป็น checkpoint อ่ะนี่มันก็ไม่ได้เจอเหมือนกันวะเราเดินไปกันต่อกันดีกว่ามาไปถึงแบบใจกลางเน้นๆ
แม็ก แม็ก
นะ
ไม่ใช่ โดนรถชนตายเพราะเดินถ่าย
เฮ้ยมาทางนี้มา นี่นี่นี่เน้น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 
อันนี้ต้องที่พระอาทิตย์ตกปะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยมีมิวทูแน่นอน เจอแต่ตัวธรรมดาไม่เจอตัว rare เลย เมื่อยปะ <laughs> เอาจริงว่าเน็ตแม่งไม่ค่อยแรงเลยวะ
ก็เน็ตหมด
คนแม่งเยอะแล้วแบบเน็ตแม่งแย่งกัน อันนี้เดี๋ยว จะใช้ของนะครับ เพื่อแบบให้หาพวกโปเกมอนได้แบบว่าแรงขึ้นแล้วก็โหดขึ้นเนี่ยดูในกล้องนี้ก็ได้ นี่คือใช้ของอันนี้ จะทำให้แบบว่า มันไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่ใช้ยังวะ ไหนวะ มันใช้ของไม่ได้เน็ตมันกากอ่ะ ผ่านมาแล้ว 20 นาทีนะครับ เนี่ยของเห็นว่าของตรงเนี้ย
อ่าเห็น
ของเนี้ยใช้ไปแล้ว 22 นาทีครับผม ใช้ของฟรีครับ ไม่เจอเลยเลยครับผมไม่เจอธรรมดานะครับผม ตัว nearby ยังไม่มีเลยครับ เขาบอกว่า Time Square เนี่ยที่มันจับยากอะครับ ไม่ใช่เพราะอะไรเลย มันไม่มีเน็ตให้ใช้ครับ เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้เน็ตหมดครับ เปิดไม่ได้ เครื่องนี้ครับ แบตเหลือ 5% ครับ เน็ตไม่ถึง <laughs> GoPro ครับผม เมมจะเต็ม <laughs> ชีวิตกูมีอะไรดีบ้างเนี่ย มี2เครื่องนะครับ เสือกจับไม่ได้สักเครื่องครับผม นี่ให้กด retry ครับผม กดมา 12 ครั้งแล้วฮะ ยังไม่ได้เลยครับ ขึ้นโหลดมา 10 ชาติครับ อันนี้ครับ โหลด <laughs> อย่างเดียวเน็ตมีอยู่ขีดเดียวครับ เดินออกมาจากฝูงชนครับผม เห็นตรงนู้นไหมครับผม เห็นตรงนั้นไหมฮะ
ไม่เห็น
ใช่ครับผม เดินออกมาประมาณ 150 เมตรได้นะครับ ถึง 200 เมตรครับ เพื่อมาหาสัญญาณนะครับ ได้ดีขึ้นจากตอนแรกเป็นเอทนะครับ ตอนนี้กลายเป็น LTE ครับ ก็ยังเข้าไม่ได้ทั้ง2เครื่องครับ เนี่ยมาจับมิวทูครับขับรถมา 4 ชั่วโมงครับ คว้าขี้ครับ ไม่คว้าน้ำเหลวอดแดก อันนี้เลยดีกว่าบอกทิปนะครับในการเล่นนะครับ เตรียมแบตเยอะๆครับมีเน็ตดีๆครับผม
เอาโทรศัพท์มา 10 เครื่อง
<laughs> เน้นโทรศัพท์ครับ เน้นจำนวนครับผม อย่าลืม power bank ฮะ ที่สำคัญครับ ในรถควรมีที่ชาร์จแบตครับผม ก็อันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรฮะ ยืนมา 20 นาทีกับหมุนติ้วๆอย่างเงี้ยครับ จบเนาะ <laughs> ไงไม่หาสัญญาณไม่ได้ เฮ้ย มี2ขีดแล้ว ลาก่อนครับเจ้าไทย ให้สำนวน1อัน อุปกรณ์ท่วมหัว จับโปเกมอนไม่ได้ ก็ยังไงก็กดฝาก subscribe นะครับ day แรกครับ fail สุดๆครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ fail สัส
ทำอะไรอ่ะ
จับโปเกมอน ไปนิวยอร์กมามันจับไม่ได้เซ็งแล้วไปจับที่บ้านก็ได้ว่าแม่งมีเหมือนกัน โถ มิวทงมิวทูอะไรไร้สาระจับพิจี้ธรรมดาดูดิเอาจับไม่โดนอีก อดแดก <laughs> วันนี้จะจับได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นไหม ล่อไป5 ลูก ดูชิวๆง่ายๆ ไปทำไมนิวยอร์ก นี่ได้ละตัวหนึ่ง ในบ้านด้วยไม่ต้องไปจับถึงเดินนู่นเดินนี่ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ในบ้านได้ละตัวหนึ่งชิวๆนะ ขับรถทำไมวะเยอะแยะโอ้ ของเยอะของเยอะแถวบ้านของเยอะ